ฮัลโหล ก็กลับมาอยู่กับ MILLYNIKKI นะคะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมาเปิดกรุชุดว่ายน้ำของพวกเราทั้งคู่นะคะ มีทั้ง one piece two piece bikini นะคะ ก็เราก็จะมี trick ต่างๆ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าเออ
ใช่หุ่นแบบไหนต้องใส่ชุดประมาณไหน แล้วสีชุดว่ายน้ำ
สีชุดว่ายน้ำมาไหนที่จะขับผิวเราทำให้เราดู glow ดูมีออร่านะคะลอง
มีออร่า นอกจากนี้นะคะ มันจึงจะมีข้อระวังในการใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ที่เพื่อนอาจจะยังไม่รู้
ใช่ เพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหาชุดว่ายน้ำดีๆนะคะ ก็ อี พี นี้เลยนะคะ จะได้ trick ดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ
ตามไปดูกันเลยนะคะ
ก็วันนี้นะคะอย่างที่บอกเราสองคนนะคะ ก็ได้เอาชุดว่ายน้ำนะคะ ที่เรารู้สึกว่า must have เราเป็นชุดว่ายน้ำที่เราชอบกันนะคะ คืออยู่ที่พวกเราส่วนตัวนะคะ ที่เราจะเลือกว่าเราควรจะใส่แบบไหนแต่สำหรับถ้าใครอยากใส่แบบไหนความจริงก็ได้หมดเลยเนี่ยค่ะ
ใช่ เช่นหุ่นมิลลี่นะคะ เริ่มเลย ช่วงบนหน้าอกค่อนข้างเล็ก แล้วช่วงล่างอ่ะ มิลลี่เป็นคนสะโพกใหญ่ มิลลี่จะไม่ค่อยใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นทรงสามเหลี่ยม เพราะว่ารู้สึกว่ามันโป๊แล้วมันจะค่อนข้างแบบแหวกเยอะ มันจะยิ่งเห็นว่าเราแบบหน้าอกค่อนข้างเล็ก แล้วก็ส่วนตรงสะโพกค่ะช่วงล่างนะคะ มิลลี่จะไม่ใส่เลย พวกชุดว่ายน้ำที่มันอยู่แค่ระดับตรงเอว
อืม
มิลลี่ก็เลยจะเลือกช่วงล่างนะคะ bottom ของบิกินี่อ่ะเขาเรียกว่าเอวสูง มันจะมากลบตรงช่วงเอวและสะดือขึ้นมา แล้วมันจะทำให้หุ่นเราดูเหมือนแบบทรงนาฬิกาทรายมากขึ้น เริ่มด้วยชุดแรกค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นทรงที่มิลลี่บอก มิลลี่เป็นคนที่ไม่ชอบใส่ทรงสามเหลี่ยม ชอบอะไรที่ไม่สามเหลี่ยมแต่ยาวลงมาแล้วก็หนาๆแต่
แต่ยังเห็นร่องอกนิดนึงอันเนี้ย
ใช่นี้จะเห็นร่องอกนิดนึงนะคะ ถ้าใส่อ่ะ มันจะมาคู่กับกางเกงมันค่ะ ก็คืออันนี้ตรงระหว่างขามันอ่ะ มันจะเว้าขึ้นมา มันทำให้ขาเราดูยาวขึ้น เพิ่งไปมาลดีฟมาแล้วเพิ่งใส่อันนี้ไปแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ยี่ห้อนี้นะคะ คือ Triangle อ่ะเขาทำหลายทรงมาก และอีกอย่างบางคนถ้าคนที่ไม่ค่อยเซลเรื่องกางเกงโป๊อ่ะเขาก็มีกางเกงด้วย แล้วมันเป็นลายเดียวกับชุดว่ายน้ำ two piece ที่เราซื้อเลย มันก็ยิ่งทำให้ชุดเราดูไม่โป๊ขึ้น มันก็มีกิมมิกน่ารักด้วยที่มันมีกางเกงด้วย แล้วก็ใส่ได้หลายลุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของนิกกี้ก็เป็นเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ ก็จะใส่มาที่เอวเป็นเอวสูง จะดึงขึ้นมาให้อยู่บนเอวพอดีนะคะ เพื่อให้ดูผอมลง มันจะทำให้เราดูแบบเอวรัดเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็จะทำให้ตรงพุงเราด้วยความที่เป็นเอวสูงอ่ะ จะไม่โชว์พุงเรา เพราะนิกกี้เป็นคนที่มีพุงต่อเวลาเลย ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นแนวโครเช่หน่อยนะคะ
มันจะดูเหมือนไม่ชุดว่ายน้ำแต่มันเป็นชุดว่ายน้ำด้วย
มันเออมันดูแบบมันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำมันเป็นแบบ resort wear ก็ได้ ก็ใส่ระหว่างอยู่ในทะเลอะไรเนี่ย เราไม่ต้องลงน้ำก็ได้ เราก็ใส่อย่างนี้ หรือว่าเราจะลงน้ำด้วยก็ได้ คือนิกกี้ใส่นี้ลงน้ำบ่อยมาก มันจะมากับกางเกงแบบนี้เอวสูงอย่างที่เห็น แต่พอใส่กับเสื้อมันก็จะดูน่ารักน่ารักอะไรเนี่ย ก็จะเห็นหน้าท้องนิดนึง เจ๋งอยู่อย่างหนึ่งคือมันเปลี่ยนเป็นสองด้านได้ เห็นไหม ก็คือด้านเนี้ย มันจะเป็นแบบไม่มีกระดุมแล้วก็ด้านนี้มันจะมีกระดุม ถ้าเราอยากใส่แบบโป๊ๆหน่อยแล้วก็แกะกระดุมหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนเปิดแบบหลวมๆเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจใส่อะไรแบบเนี้ยมันก็จะน่ารัก อันนี้คือแบรนด์ She Made Me นะคะ เป็นแบรนด์น่าจะเป็น Australian brand นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้นิกกี้ก็ชอบมาก มีมีชุดว่ายน้ำจากพวกเขาหลายตัวมาก มีหลายทรงมากนะคะ อันนี้ก็แนะนำมาก
ใช่มิลลี่นิกกี้คือจริงๆแล้วชอบซื้อชุดว่ายน้ำมากชอบนั่งดูในเน็ตเพราะว่าเป็นคนที่ไปเที่ยวทะเลกันบ่อยมาก
ใช่ อันนี้คือเหมาะมากสำหรับคนที่กลัวโป๊แล้วก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำที่เอ่อช่วยทำให้หุ่นดูแบบไม่ไม่เปิดเกินไปแล้วดูหุ่นยังดูดีอยู่นะคะ ก็อันนี้อย่างหนึงที่นิกกี้เน้นมากๆเวลานิกกี้จะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้เหมาะกับหุ่นนิกกี้ด้วยความที่หน้าอกเล็กนิกกี้เลยจะซื้อ
อืม
padding มาตลอดมาเสริม หรือว่าจะเลือกชุดว่ายน้ำอะที่มี padding เวลาซื้อออนไลน์เนี่ยเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมเราต้องไปดู description ในออนไลน์ มันจะเขียนเลยว่าแบบ padded นะแบบมัน padding มาให้แล้วนิกกี้จะเลือกด้วยความที่เมื่อก่อนมันยังไม่มีพวก padding ที่มันขายแยกนิกกี้มิลลี่ยังหาไม่ค่อยเจอที่ติดในน้ำอ่ะแต่ตอนหลังมันมีขายแยกแล้วก็ง่ายมากก็แค่เอามาใส่
อืม
ก็อันนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำจากแบรนด์ชื่อ Peony นะคะก็จะเป็น Australian brand อีกแบรนด์นึงคือความจริงชอบแบรนด์
เออ
Australian มาก ยี่ห้อเนี่ยเขาจะมี padding ให้ซะส่วนใหญ่ มันจะเขียนว่าเป็นแบบ removable cups ก็คือสำหรับคนที่ชอบหรือไม่ชอบ padding อ่ะก็คือสามารถถอดใส่ได้เองหมด มันก็จะเป็นแบบ one piece แต่มันจะมีความเว้าๆตรงหลังตรงหน้าอก มันก็จะแบบเปิดหน้าท้องให้เราดูให้เราดูแบบไม่เรียบร้อยจนเกินไปนิกกี้รู้สึกชอบชุดนี้เพราะมันยัง safe zone ที่นิกกี้ยังอยากจะปกปิดตรงนี้ค่ะ จะมีให้ผูกโบตรงนี้นะคะ มันจะช่วยดันหน้าอกเราทำให้เราดูมีเนินอกมากขึ้นนะคะ one piece อะนิกกี้จะให้ตรงเนี้ยอย่างที่เห็นมันจะเป็นเอวสูง มันก็จะทำให้นิกกี้ดูมีเอวอะไรเนี้ยแต่ว่าแบบตรงหน้าท้องอะมันก็จะปิดให้นิกกี้นิกกี้ก็จะชอบอะไรแบบนี้
ไม่ตกเทรนด์นะ floral ต้องบอกเลย
ใช่รู้สึกว่า floral ไม่ตกเทรนด์มีมาตลอดแบบมีทุกมีทุก season แล้วแต่ว่าสีมันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมชุดว่ายน้ำ
บางทีนิกกี้จะดู ไอ จี นิกกี้นะคะว่าโทนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะดูด้วยว่าตอนนี้แฟชั่นอ่ะเขา
อืม
in trend กับอะไรนะตอนนี้นิกกี้ก็จะเลือกสมมติว่าตอนนี้ floral กำลังมานิกกี้ก็จะเลือกชุดว่ายน้ำที่เป็นมีลาย print floral หน่อยดอกๆหน่อยอะไรเนี้ยแต่ว่าจะเลือกสีชุดว่ายน้ำให้เหมาะกับสมมติว่านิกกี้ไปโรงแรมไป
ดอกดอกสีสี
travel นะแบบโรงแรมที่หนึ่งที่สีมัน neutral มากก็จะเลือกชุดว่ายน้ำอาจจะเป็นสดใสก็ได้นะเพราะ neutral มากหรือว่าจะเลือกให้แบบดูมินิมอลแบบสี plain มากแล้วก็มีดอกนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำที่แนะนำน่ารักมากเป็นลาย pink leopard นะคะมันจะดูfun fun แบบเหมาะเหมาะมากสำหรับ summer
เป็นสาวเปรี้ยว
ยี่ห้อ Bamba Swim นะคะ อันนี้จะโป๊นี่คือตัวกางเกงในมันนะคะ ตัว bottom ตรงด้านข้างมันก็จะเป็นแค่ขีดแบบนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่เราไม่มั่นใจแล้วเราไม่ค่อยมีหน้าอกอันนี้จะไม่มี padding แต่ว่าชอบลายมันเลยซื้อมันมา ชุดแบบนี้นิกกี้จะใส่แป๊บเดียวออกมาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเข้าห้องเปลี่ยนชุด แต่ว่ามันแล้วแต่คนนะคะเผื่อใครมั่นใจบางทีบางคนก็ไม่ค่อยใส่ padding กับชุดว่ายน้ำแบบนี้อย่างที่เห็นด้านหลังมันก็จะเป็นแค่ขีดแบบนี้มันก็จะแบบโป๊ๆหน่อย
ใช่จะโป
แต่
อันนี้ชุดแบบนี้จะไม่ค่อยใส่นอกจากถ่ายรูป
ใช่แต่นิกกี้มี trick อย่างหนึ่งคือนิกกี้ซื้อผิดไซส์อันเนี้ยคือซื้อไซส์ S แต่ว่าด้วยความที่ถ้านิกกี้อยากใส่ padding ให้มัน cover หน้าอกแล้วโดยที่แบบชุดเนี้ยมันจะไม่เห็น padding ออกมา ควรจะซื้อนี้ up size สักหนึ่งไซส์แล้วมันจะได้ cover พอดีเป๊ะจะได้รู้สึกไม่มันแบบไม่รู้สึก safe อะไรเนี้ย
ส่วนมากมิลลี่จะเป็นคนที่ชอบชุดว่ายน้ำที่ช่วยขับผิวอะค่ะที่บอกให้ออร่าขึ้นแบบในรูปยิ่งพุ่งเลยอะไรเงี้ยมิลลี่จะมีความผิวแทนนิดนึงพอใส่อะไรที่มันแบบ bright ขึ้นมามิลลี่มันช่วยขับให้เรายิ่งดูแบบสดใสอ่ะพอยิ่งผิวแทนอ่ะเนอะพอใส่สีสดๆอ่ะมันจะยิ่งสวยรู้สึกอย่างนั้น่
อืม ใช
รู้สึกว่าสีเหลืองเงี้ยหรือสีน้ำเงินมันเป็นสองสีที่แบบดูแอบ contrast กันแต่มันก็สวยดีและอาจจะขับผิวด้วยตอนแรกคิดว่าตัวเองจะไม่ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างแบบพรินท์เยอะแล้วก็ค่อนข้างแบบเหมือนจะโป๊หน่อยอะค่ะคล้ายๆทรงสามเหลี่ยมแต่มันไม่สามเหลี่ยมจะคล้ายๆทรงแรกที่มิลลี่โชว์เมื่อกี้ทรงสีขาวที่มันตรงๆอะมันจะมีเว้าตรงเนินหน้าอกอะทำไมไม่รู้อะใส่แล้วเหมือนแบบ
อืมมันดี
ทำให้มีหน้าอกชุดบิกินี่ที่ไม่โป๊เกิน
เนี่ยมันมันช่วยรัด
น่าจะตรงที่เขาช่วยรัดด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างที่นิกกี้บอกแล้วมันก็จะมากับกางเกงในท่อนนี้ค่ะเอ้ยท่อนล่างชุดว่ายน้ำท่อนล่าง <laughs> มันไม่ได้โป๊เกินไปมันก็เป็นเหมือนท่อนล่างทั่วไปของชุดว่ายน้ำค่ะคือมันจะมีชุดว่ายน้ำบางอันที่เหมือนแบบโป๊มากเห็นทั้งแบบบั้นท้ายทั้งหมดอันนี้ไม่เห็นและข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าชุดว่ายน้ำนี้เป็นชุดว่ายน้ำที่มิลลี่
อืม
must have ค่ะอย่างหนึ่งชอบมากกลับไปดูรูปตลอดเลยที่ตัวเองใส่ชุดเนี้ย มิลลี่เมื่อก่อนไม่ใส่ two piece เลยค่อนข้างไม่ self อะอย่างที่บอกแต่หลังๆก็คือเริ่มใส่แล้วเพราะรู้สึกว่าคนเราคน express แล้วก็คนมี confidence เราจะเป็นยังไงหรือยังไงก็สวยในแบบของเราไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นนะคะ
อืม
<laughs> ก็เลยเมื่อก่อนจะใส่ one piece เยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มมี two piece เยอะกว่าแบรนด์นี้นะคะชื่อ Hansa G ซึ่งเห็นคนก็ใส่เยอะมากเขามีหลายสีหลายทรงที่มันเจ๋งอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็น free size ค่ะอันเนี้ยไม่เชื่อต้องเชื่อนะคะคนท้องใส่ได้อะแต่แบรนด์เนี้ยที่มิลลี่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่มี
เออผ้ามันยืดหยุ่น
padding อะค่ะพอมี padding อะมิลลี่ไม่มั่นใจแล้วพออย่างที่บอกหน้าอกเล็กแล้วก็มันไม่มีการโป๊ trick หนึ่งที่จะใส่คือซื้อบราปีกนกที่มันเป็นแบบลายเทปติดกาวอะใส่ข้างในแล้วค่อยใส่ชุดว่ายชุดว่ายน้ำมีทับคนก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็น one piece คือมันก็ปิดหมดคนก็จะไม่เห็นบราเรา
เราสองคนยังมีอีกทริคนึงนะคะที่อยากจะมาแนะนำก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายรูปทำคอนเทนต์ที่ทะเลโดยไม่เป็นลมไปซะก่อนนะคะก็คือการพกเครื่องดื่มที่สดชื่นเปรี้ยวซ่าไปดับความร้อนด้วยค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะ สิงห์เลมอนโซดา
และสิงห์ยูสุเลมอนโซดาค่ะ
นี่ขนาดเราอยู่ในสตูแค่ดื่มก็รู้สึก fresh มากเลยบอกเลยนะคะว่าถ้าอยู่กลางทะเลแดดร้อนแค่ไหนแค่ความซ่าจากโซดาความเปรี้ยวจากเลมอนก็สามารถทำให้เราสดชื่นขึ้นมามากเลยแล้วของนิกกี้ล่ะรสชาติเป็นไงบ้าง
ของนิกกี้นะคะก็มีความเปรี้ยวซ่าเหมือนกันนะคะกระป๋องสีส้มเนี้ยเป็นรสยูสุเปิดปุ๊บอะได้กินยูสุทันทีเลยนะคะแล้วจะบอกว่านี่เป็นเจ้าแรกนะคะที่ทำรสยูสุ
ยูสุ lover ต้องลองแล้วสิงห์เลมอนโซดาเป็นเครื่องดื่มสาย healthy นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่แถมวิตามินซีสูงดื่มได้เรื่อยๆเลยค่ะเพราะแดดเมืองไทยร้อนตลอดเวลาพอได้ดื่มสิงห์เลมอนโซดามันก็สดชื่นหายร้อนไปถ่ายรูปสวยสู้แดดต่อได้เลยค่ะ
Prop ต่างๆนะคะ ที่เราจะเอาไปใน
ใช่
summer trip ของเราที่จะใส่พร้อมกับชุดว่ายน้ำที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบดูสวยขึ้นอะไรเนี้ย
prop แรกนะคะมิลลี่แนะนำมิลลี่ชอบใส่ hat ค่ะหมวกไม่ว่าจะเป็นหมวก straw hat ใช่ไหมคะที่เป็นแบบหวายที่เขาแบบเหมือนแบบทำเป็น hat ใหญ่
ตอนนี้ที่เป็นเทรนด์สุดๆนะคะ คือพวกแบบหมวก bucket hat ที่เป็นตัวผ้า terry fabric มันจะเป็น
ๆอืม
terry เหมือนผ้าขนหนูนิกกี้จะใส่ลงเล่นน้ำตลอดไม่สนใจเลยว่ามันเปียกหรืออะไรมันแห้งเร็ว
เออมันแห้งได้
แล้วบางทีจะแนะนำพวกหมวกที่เป็นมีสายรัดตรงคออะไรเนี้ยก็จะสะดวกมากเพราะว่าลงเล่นน้ำบางทีเราก็จะไม่ต้องถอดเราแค่เอาไว้ด้านหลังเราแล้วค่อยไว้ที่คอมันก็จะสะดวกกำลัง
เออ
in trend
อีกอันนึงมิลลี่อยากแนะนำเดี๋ยวนี้เขาฮิตไอ้ belt chain นะคะเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก
อ๋อ
bead เหมือนคนเขาเย็บถักคล้ายๆเหมือนแบบพวก
ลูกปัด
ลูกปัด
เออ
แต่เขาเอามาใส่ตรงตรงเอวอะค่ะระหว่างชุดว่ายน้ำบิกินี่ two piece ซึ่งเอ้ยเป็น accessory ที่ดูน้อยแต่มากนะแบบน่ารักแล้วก็เหมือนแบบมีอะไรมันทำให้ดูชุดว่ายน้ำนั้นดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่
อันที่ขาดไม่ได้จริงๆคือแว่นตากันแดดเพราะแดดมันจ้ามาก ไม่ว่าจะไม่มี accessory อื่น แต่แว่นตากันแดดต้องมีเพราะรู้สึกไปทะเลทีไรถ้าลืมแว่นตากันแดดคือแบบอยากร้องไห้อะเพราะแดดแรงมากแทบจะมองหน้าคนอีกคนนึงไม่เห็นแล้วบางทีอะแว่นตากันแดดที่สวยๆหรือเหมาะกับชุดว่ายน้ำอะยังไงมันเป็น
ใช่
accessory อย่างหนึ่งที่ทำให้เลยรูปเรายิ่งดูแบบมี something ขึ้น
อืมเราส่วนใหญ่เราจะเลือกอ่าแว่นที่มันจะเป็นแบบ
invest เนาะ
timeless จะเลือกที่ simple มากจะไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกที่เป็นเพชรเลยเนี่ยจะเลือกแบบที่มันเป็นแค่กรอบเหล็กแล้วก็เป็นสีธรรมดาเลยเนี่ยแล้วก็จะมีแบบ
simple เออ ใช่หรือว่าดำล้วนขาวล้วนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไป
ดำล้วนใช่
match mix and match กับชุดปกติกับชุดว่ายน้ำก็จะแบบดูเก๋อีกแบบ
ใช่ก็ส่วนใหญ่ทุกครั้งเวลาถ่ายชุดว่ายน้ำจะใส่แว่นด้วย
จะบอกอีก trick หนึ่งนะคะว่าเวลาเราอ่ะก่อนไปทะเลเราจะใช้อะไรบ้างแบบพวกสกินแคร์หรือครีมหรือเตรียมผิวเรายังไง
เคล็ดใช่ ใช่เคล็ดลับต่างๆของเราสองคนว่าเราใช้อะไรบ้างก่อนเราจะออกทริปนะคะก็อย่างแรกเลยของนิกกี้อ่ะนิกกี้จะใช้แบบจะเน้นการบำรุงผิวก่อนไปก็จะทาพวกโลชั่นต่างๆอะไรนี้นะคะเพราะปกติก่อนก่อนที่จะออกทริปปกติจะไม่ทาครีมเป็นคนที่ไม่ขยันทาครีมเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราก่อนออกทริปอะเพื่อนที่เราไปทริปด้วยก็ต้องเห็นผิวเราอะไรเนี้ยก็ต้องการให้มันดูชุ่มชื้นก็จะแบบทาทั่วตัวอะไรเนี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ ก่อนไปเนี่ยมิลลี่จะต้องเตรียมพวก sunscreen นะคะคือจะเลือกเอส
อืมสำคัญมาก
พี เอฟสูงๆ โดยเฉพาะบนตัว เพราะมิลลี่อะไหม้บ่อยมากตรงเนี้ย แล้วมิลลี่เป็นคนค่อนข้างกลัวมาก ไม่ได้กลัวแดดแบบไม่กล้าโดนแดด แต่กลัวแดดตรงที่ว่าโตขึ้นเราเริ่มรู้ว่าการโดนแดดเนี่ยมันอันตรายต่อผิวเรา
เรามันทำให้เราแก่ลงเร็วขึ้นผิวเหี่ยวเร็วขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันสำคัญมากกันแดดในที่นิกกี้อยากแนะนำใช่แล้วนิกกี้ก็ใช้แบบพวกแบบง่ายๆแบบ
อืม ให้เลือกสูงกว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบแล้วกัน
drugstore แบรนด์ที่ทาทั่วตัวก็จะแบบพวก
อืม
La Roche-Posay อะไรเนี้ยมันก็ดีมากมันก็ทาทั่วตัวมันไม่เหนียวเหนอะอะไรเนี้ย
อืม นิกกี้ใช้อันนั้นมิลลี่ก็ใช้ของเขาบ้าง คือตัวมิลลี่ใช้อะไรก็ได้ค่ะ เพื่อนมีก็ใช้ได้หมด แต่ว่าถ้าหน้าเนี่ยมิลลี่จะใช้ของแบรนด์หนึ่งนะคะ
ใช่
ชื่อ Ultra เอ็ม ดี ค่ะ
Elta เอ็มดี
เออ Ultra เออใช่เรียกผิด Ultra เอ็ม ดี คือพอดีมันไม่มีที่นี่ แล้วเพิ่งซื้อมาลองใช้รู้สึกว่าดี แล้วก็กันแดดบางอันถ้า เอส พี เอฟ ไม่สูงหรือ quality ไม่ดีอ่ะฝ้าเราก็ขึ้นใช่
ฝ้าขึ้น
อันนี้เหมือนรู้สึกว่าหน้าเราดีขึ้นรู้สึกมันกันแดดได้จริงๆค่ะ แดดเปรี้ยงขนาดไหนมันก็ช่วย
อื
เพื่อนๆต้องดูครีมกันแดดที่ดีแล้วก็ protect จริงๆ quality ดีเพราะบางทีเราซื้อของที่ไม่
ใช่
quality ไม่ดีแล้วผิวเราจะไหม้แล้วมัน affect กับเรามาก
ก่อนที่เราจะไปทริปบางทีเราก็จะดื่มเครื่องดื่มดื่มน้ำเยอะๆให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นเพราะเวลาเราไปโดนสู้กับแสงแดดเยอะๆมันก็เหนื่อยอะไรเนี้ยค่ะ
ใช่ อันนี้ค่ะก็คือวิธีการดูแลผิวของเราสองคนเราจะไม่ค่อยมีขั้นตอนเยอะอะไรมาก
ใช่ ก็เคล็ดลับสุดท้ายนะคะก็คือเราจะใช้อะไรกู้ผิวนะคะหลังจากที่ออกทริปแล้วนะคะก็อย่างแรกเลยเราสองคนก็จะโบกครีมเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราโดนแดดมาแล้วอะคือผิวเราถูกทำร้ายไปจากแดดมันก็เลยแบบ
ใช่ ใช่ ไม่ว่าเราจะแบบทาครีมกันแดดแค่ไหนเราก็ต้องแบบเผื่อไว้ก่อนก็คือบอกครีมมีความรู้สึกผิวจะแห้งขึ้นยังไงก็แห้งขึ้นนิด่นึงแล้วจะบอกเพื่อนๆนะคะอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครที่ผิวไหม้เนี่ย
ใช ผิวไหม้
trick เดียวที่จะสามารถช่วยได้ที่เรารู้สึกว่า work จริงๆ
คืออะโลเวรา
ใช่ค่ะไปหาซื้อพวกครีมอะโลเวรานะคะคืออันนั้นคือ
มันช่วยกู้ผิวกลับมาเลยทันทีเพราะมันแบบมันจะช่วยผิวที่ลอกให้มันไม่แสบแล้วมันไม่เจ็บอะไรเนี้ยค่ะก็เราก็จะมีอยู่สองอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดื่มน้ำไม่เยอะค่ะมันจะได้รู้สึกสดชื่นอะไรเนี้ยค่ะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้MILLYNIKKIก็ได้แชร์ trick สำหรับการไปทะเลให้ปังและสวยทั้งก่อนไปและหลังไป
สำหรับใครที่กำลังจะไปทริปทะเลและเอาเทคนิคของMILLYNIKKIไปใช้ก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้ากลัวร้อนนะคะก็สามารถพกสิงห์เลมอนโซดาและสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะคะแบบแช่เย็นๆดับร้อนได้เลยนะคะ
ไม่จำเป็นต้องไปทะเลเท่านั้นนะคะถึงจะซื้อได้หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปราคาเพียง สิบหก บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้สิงห์มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอยู่นะคะ
ของรางวัลมีอะไรบ้างเห็นว่าหมดไวมากไปดูกันได้เลยค่ะ
แล้วนี่ก็คือรางวัลสุดพรีเมียมนะคะที่สิงห์เลมอนโซดาได้ส่งมาให้พวกเราก็มีเสื้อกล้ามนะคะแว่นกันแดดและก็แก้ว Slurpee ใครที่อยากได้นะคะ
สามารถไปติดตามรายละเอียดกติกาการร่วมสนุกและของรางวัลได้ที่ทางเพจ Facebook สิงห์เลมอนโซดานะคะแล้วก็อย่าลืมไปลุ้นรางวัลกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปเปิดกรุชุดว่ายน้ำของMILLYNIKKIและ trick ต่างๆที่MILLYNIKKIได้แชร์ไป
ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะที่เรา trick ต่างๆที่เราแชร์ไปจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าอยากเห็นเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย กินขนมปังแค่แผ่นเดียวตอนเช้านี่ก็แบบมีพุงแล้วอะแล้วรู้สึกไม่มั่นใจอยากให้แบบเราดูหน้าท้องแบนราบเลยเนี่ย
ค่ะทริคตรงนี้นะคะก็คือ
ก็ใส่เอวสูงบังอะ
ใช่เอวสูงหรือว่าเราต้องรีบถ่ายรูปช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆที่คนชอบสงสัยทำไมคนเนี้ยหุ่นดีจังอะไรเงี้ยถ่ายรูปของหุ่นดีมากจะบอกเลยส่วนมากบางคนเขาถ่ายรูปช่วงเช้าค่ะก่อนกินข้าวเช้ารีบวิ่งไปถ่ายแล้วก็รีบมากินข้าว
ใช่ช่วงเช้าตอน ใช่ช่วงเช้า